น้องกินเต็ม น้องกินเต็มนี่ น้องกินเต็มมาช่วยอะไรช่วยกินช่วยเก็บปลาติโท <laughs> สวัสดีจ้า
ครับ
วันนี้มาพบกับช่องวุฒิ Homdin Channel จ้า มาพอก็น้องกินเต็มคือเก่านะคะเนาะจ้ะน้องกินเต็มสิพาเลาะหัวเลาะสวนนะคะเนาะตอนแรงๆ
ใช่ รู้ไหมตอนเช้าน้องกินเต็มไปไหนมา
ไปไหนมาจ้า
สู่ป้า
โอ้ยไปเบิ่งเขาสู่ป่าเนาะค่ะเนาะป่าบ่ได้ไปเลยบ่ได้ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ค่ะสู่ป่าอยู่หน้าห้วยของเฮาแม่นบ่
สาเราเอง ใช่สาเรา
สระของเราเองอะไร กวักมือ กวักมือไวๆให้ โอ้ให้ดูกล้วยโอ้ยน้องกินเต็มมาเลยมาสวนโดนสิพาไปเบิ่งกล้วย กล้วยเครื่องงามๆของเฮานี่นะน้องกินเต็มนี่พาเบิ่งผักก่อน
ปุ๊บ
ผักบุ้งก็เริ่มใหญ่แล้วเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะที่ ป่าลงเม็ดไว้ที่เคยถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ผักบุ้งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิได้กินตอนปีใหม่นี่ละน้องกินเต็มเนาะ
ใช่
นี่ค่ะผักป่าก็เริ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วจ้ะ อันนี้ก็คือกล้วยเครื่องงามๆของเฮานี่ค่ะ เดี๋ยวแง่งแล้วแง่งอีกรอแล้วรออีกนะคะเนาะกล้วยเครือนี้เนาะค่ะเนาะ
เนาะ
นี่ค่ะเครือสวยๆของเฮานี่ค่ะ นี่ก็ผักของเฮาแล้วน้องกินเต็มเนาะนี่เริ่มใหญ่แล้ว
ผักชี อันนี้ผักอะไรนะ
นี่จ้าเริ่มใหญ่แล้วจ้าใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอันนี้ผักชีนะคะเนาะนี่
อันนี้ผักชี อันนี้ผักอะไรนะ
อันนั้นผักกาดหินนี่อันนั้นผักกาดหิน
อันนั้นหอม
อันนั้นหอมแบงนี่ผักชีนี่ผักชีสองอย่างเลยแบบป่าปลูกรวมกันนี่
อันนี้ผักดู
อันนี้
ต้น
ผักชีจีนนะคะเนาะนี่อันนั้นผักชี ลาวนะคะเนาะนี่ค่ะ
หอม
ค่ะ
หอมแดง
อันนี้หอมแบงกำลังออกนะคะเนาะนี่
ต้นใหญ่เร็วมาก
นี่โตแล้วจ้า
เอามานี้
เดี๋ยวหดน้ำดูเฮาสิได้กินเร็วๆนะจ๊ะเนาะ
อันนี้ผักอะไรเอ่ย
นี่จ้ะโอ้
ดูไม่ออก
อันนี้
เนี่ย
นี่เห็นปะ นี่ผัก เขาเรียกขึ้นช่ายอันนี้ผักกาดหินกับกวางตุ้ง นี่ค่ะ
อันนี้ล่ะ
ขึ้นช่ายเฮากำลังจะเริ่มออกเป็นเบี้ยเล็กๆเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะอันนั้นกวางตุ้งนี่ค่ะโอ้ยว่าแต่สิบ่ออกแล้วค่ะเนาะนี่ค่ะกำลังออกเบี้ยเล็กๆเลย หวานไปกับ ต้นหอมนะคะเนาะนี่ค่ะ เพิ่นออกอีหลีเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นบ่ออกเนาะค่ะเนาะนี่ก็ใส่ได้ใส่ได้เดี๋ยว
คิดว่าปลูกเล่นๆ
ก็หวานไปแหละเนาะ เสียงเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นสิออกให้เฮาบ่
ลุ้น
รุ่นเพราะว่าเพิ่นก็ออกแล้ว ถ้าเพิ่นได้ออกแล้วก็ รอว่าให้เพิ่นใหญ่อีกจังนึงเฮาจะเอาออกเพิ่นออกไปปลูกเนาะค่ะเนาะ ให้เพิ่นเป็นเบี้ย
รู้ไหมว่าเราคิดเต็มว่าอะไรโตเร็วสุด
อะไรจ๊ะ
ผักบุ้งกับหอมแบ่ง
โอ้ใช่แล้วอันนี้ก็โตเร็วนี่โตเร็วอันนี้ผักชีเนาะค่ะเนาะ
ผักชีลาว
ผักชีลาวเนาะค่ะเนาะไว้ใส่แกงอ่อมเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ
วิอันนู้นล่ะ
ไหน
นู่นตรงมะเขือ
มะเขือนี่กะผักกาดหินเนาะค่ะเนาะนี่ก็นั่งต้นมันใหญ่มากหรอกจ้าแต่ว่า เดี๋ยวอีกรอสักครู่
เพิ่งปลูก
เพิ่งปลูกแล้วค่ะเนาะแล้วก็สิใหญ่นี่
ปีใหม่เนี่ย
ป่ากะวานไปผอมปั้นมัวมัวไปนี่ต้น ผักกวางตุ้งเนาะค่ะเนาะนี่ผักก็ออกเนาะค่ะออกดีดีเนาะจ้ะเนาะกวางตุ้งเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ
ต้องถอนหญ้าออกด้วย
นี่ค่ะกวางตุ้ง ผักหอมก็เกิดในแปลงผักเขานี่แหละค่ะได้สิได้เก็บกินเนาะค่ะเนาะ ผักหอมก็แซ่บไปน้องกินเต็มเอามาลวกแก้ว
อร่อยมาก
อร่อยมากนี่ค่ะ วางเข้ากับปลูกไปเนาะค่ะเนาะ
โอ้ ดูตรงนั้นสีออกเป็นกองๆเลย
ไหน
นะ
อันนี้คือเพิ่นต้นป่ารดน้ำเนาะค่ะเนาะพอกระไลไปกองกันรวมกันเนาะค่ะเนาะ อ่ะมะเขือนะสิเก็บบ่เนาะกินเต็ม
มะเขือไหน
นี่
บุ๊กเก็บเก็บเก็บ
อ่ะไปเก็บมา
เก็บยังไง
ระวังโดน
ผัก
โดนผัก
หอมหอม
หอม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 กำลังเกิด
ไปทางนู้นแล้วกัน
เอาไปทางโน้นไปทางโน้นอ้อมอ้อมอ้อม
ระวังมดนะ
อ้อม
ดูมดข้างใต้
เหรอโอ้มีมดด้วยอ่ะไปเดินไป มีบะเขืออยู่สองหน่วยน้องกินเต็มไปเก็บมาทางนี้น้องกินเต็มมาทางฝั่งพี่
เดี๋ยวไปเก็บหน้าสวนในสองหน่วยจริง
เก็บมาเลยจ้ะ เอาถุงยางออกมานำเด้อถุงยางปิวไป เดินเข้าไปเลยเดินเข้ามาเลยเดินเหยียบที่ว่างเข้ามาเลย
ได้หรอ
นั่นแหละเหยียบเข้ามาที่ว่างๆ
แล้วถุงยางออก
เอาถุงยางออก เก็บมาเลยจ้ะ เดี๋ยวป่าจะเอาใหม่มาคำเพิ่นขึ้น น่าได้แล้วอ่ะถอย ปึ๊บปึ๊บ นี่ค่ะ เวลาหดน้ำเพิ่นเนาะเพิ่นไหลมารวมกันเนาะค่ะเนาะ เสียดายเลยเป็นจุ่มๆเลย นี่ค่ะ ป้าน้องกิ๊บเต็มไปหาเลาะทางหนุนดีกว่าไปเบิ่งบะกอกน้ำ
อ๋อสวนนะ
บะกอกน้ำ ดกดกต้นนั่น
ว้าว
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นใหญ่ขึ้นยังเนาะค่ะเนาะไป โอ้โห
ปะตัน
เจ้าเฉาก๊วย
ดูต้นนี้เอียง
เสียหายเลย มึงติละค่ะ
เอียง
มึงติละเหยียบผักบุ้งป่า
อุ้ย
โอ้โหเหยียบผักป่าผักชีก็เหยียบโอ้โหเฉาก๊วยนี่บ่ได้เลย
ไปเลย
ไปเราต้องรีบพาออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดไป
ชิวชิว รีบออกไปจาก
อันนี้กำลังแต่ ที่ปลูกไม้เนาะค่ะเนาะพอกำลังขึ้นให้เราเห็นแล้วเนาะค่ะเนาะล้อมๆแหลมๆค่ะผัก
อันนั้นอะไรอ่ะ
อันนั้นแตง อันนี้คือแตงขางเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ
นายกำลังเกิด
กำลังเกิดเนาะค่ะเนาะค่ะ
ออกมาเร็ว
ไป เอาไป <laughs> ฮัลโหลมาฟังนี่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะลูกบัตรก็ได้ทำความสะอาดแล้ว นี่ค่ะ
ลงหรือไม่ลงไม่ลง
ตัดวัชพืช นี่ยังออกแถวแถวนี้เนาะค่ะเนาะค่ะกะเดี๋ยวเราสิเอาฟางเนาะค่ะเนาะ เขามาปู ให้พื้น ใต้ต้นไม้เฮาได้ซุ่มเนาะค่ะเนาะเวลาเฮาหดน้ำเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ
ไปดูเมื่อก่อน
ได้ทำความสะอาดเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ อันนี้กะ วันนี้ก็เนิ่นแน่จังน้อยลุงมาก็สิตัดออกเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เดี๋ยวสิได้ปลูก ของกินเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิเบิ่งก่อนเนาะให้
ปลูกฟักทอง
สิปลูกหยังแหน่เนาะค่ะเนาะนี่
น้องกีเต็ม
ตัดผักบุ้งออกเนาะค่ะเนาะแต่ข้างล่างนั้นตัดพันใดเนาะค่ะเนาะเพราะว่ายังเป็นหนามอยู่เนาะค่ะเนาะหนามเพิ่นยังมีอยู่เนาะค่ะ
น้องกีเต็มว่า
นี่ค่ะ เดี๋ยวแห้งๆกว่านี้เนาะค่ะเนาะเราก็สิได้ตัด พวกผักบุ้ง โอ้
น้องกีเต็มว่าปลู
วัชพืชตั้งหลายแลออกเนาะค่ะเนาะปลูกยังไง
กแตงโมกับฟักทอง
ได้เลยเดี๋ยวจะปลูกแตงโมเนาะที่เต็มมาอยากให้ปลูกแตงโมนะคะเนาะ มีแล้วลุงบัตรซื้อมาแล้วเดี๋ยวปลูกให้กิน
ปลูกไปเถอะ
นี่ค่ะ บรรยากาศยามแรงๆนะคะเนาะ สวนของเราอากาศดีดีเนาะค่ะเย็นสบายเนาะค่ะเนาะ
เย็นสบาย
แล้วก็เป็นอีกเครือหนึ่งของกล้วยทับทิมของเราเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่ก็ สวยๆเนาะค่ะเนาะกล้วยทับทิมเครือนี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวสิพาเลาะไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ สิพาไปเบิ่งมะกอกน้ำต้นนั้นเนาะค่ะเนาะนี่แนมเห็นอยู่เนาะค่ะเนาะโน้นเนาะค่ะเนาะ
ไม่ค่อยเห็น
สิไปเบิ่งว่า หน่วยเพิ่นใหญ่คือหยังเนาะนี่จ้ะ ค่ะ ป้าน้องกิ๊บเต็มป้า
และ
พาท่านผู้ชมไปเบิ่ง
มะกอกน้ำ
มะกอกน้ำเนาะป้า
มา
ไปทางไหนไปทางไหน
ทางนี้
ทางนี้ เดินก่อนเลย
ไม่ได้โดนตรง
หรือจะไปทางนี้ไปดูกล้วยก่อนหรือจะไปดู กล้วยทับทิมหรือจะไปดูมะกอกน้ำก่อน
ทางนี้
ทางนี้อ่ะ ตามหน่อยกินเต็มไปเนาะค่ะเนาะพาไปเบิ่ง ไป
ต้องคิดเต็มเคยเล่นลูกคนนี้อยู่
อ่ะ ไป กินเต็มก็ลวงหนาไปก่อนแล้วนะคะเนาะนี่ค่ะ ตามหน่อยกินเต็มไปนะคะเนาะ เป็นพัน สวนฝรั่งของเฮานะคะเนาะฝรั่งวันนี้กะ เพิ่นกะ เก็บไปแล้วกะเพิ่นกะ ยังไม่ทันได้ออกดอกไม้เนาะค่ะเนาะโซนนี้เนาะไป แล้วรอเพิ่นออกดอกไม้นะคะ
เล่นซ่อนแอบ
เล่นซ่อนแอบโหเล่นซ่อนแอบกับกอกล้วยนี่เนาะโหมีแต่ลูกสวยๆเลยน้องกิ๊บเต็มลูกกล้วยนะ ไหนโอ้โหมีแต่ลูกสมบูรณ์เลย
นี่ มีหน่วยด้วย
นี่ โอ้หน่วยก็มีเดี๋ยวให้เพิ่นผู้ชมเบิ่ง ดีละค่ะลูกเพิ่นมีแต่สวยๆเลยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ สมบูรณ์แห้งเนาะค่ะเนาะ กล้วยทับทิมอ่างกอนี่ของเฮาเบิ่งลูกเพิ่นแน่เนาะค่ะเนาะ โอ้นี่ค่ะ ทับทิมเนาะค่ะเนาะกล้วยนาคหรือว่ากล้วยนาคของเฮาเนาะค่ะเนาะ
ลูกแกจะดู
เหรอ นี่ค่ะ
นกตก
อ่ะน้องคิดเต็มบอกว่าลูกใหญ่กว่าเดิมป่ะ
ดกกว่าอันนั้นอีกกว่าท่าน
บอก ลูกกับบักท่าน เขาบอกท่านเนี่ยไปสวนหวยเขาเนาะค่ะเนาะต้นบักท่าน หรือว่าพุทรา ที่สวนหวยเขาสวยดุกๆแล้วมือล้างเข้าไปเนาะน้องคิดเต็มเนาะ
ขนาดต้นกลาง
เหรอ ไปดูน้องกินเต็มว่า
โอ้
นี่ค่ะ
เยอะกว่าปากกัน
โอ้ยอดเบิ่งต้นกล้วยบ่ได้นะคะเนาะนี่ค่ะ
นี่ลูกอันนี้
ไหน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 โอ้อันนี้ก็สวย
ดู
นี่ค่ะนี่ค่ะลมแห้งเนาะค่ะเนาะสิเป็นแบบนี้เด็ดๆน้องกินเต็มแบบเลยท่านผู้ชมเบิ่งนี่ค่ะ
มะกอก โอ้หัก
ลมแห้งแห้งมึงหยอดกล้วยเขาหักเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ลมแบบ ลมแห้งแห้ง แล้วก็นี่ก็สิเริ่มมาอีกแหละลมเอาปะน้องกินเต็มผ้าแถวชอบไปเบิ่งไหน
ดู
ว้าวอุ้ยคือดกแท้ มึงหันไว้หน่อยๆเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ บ่ได้มาหลายมือเนาะค่ะบ่ได้มา
บอกเลย
เลาะเพิ่น
โอ้ย
ให้เบิ่งให้เบิ่งน้องกินเต็มเอ้ย
อุ้ยบอกแล้วว่าเยอะกว่าปักทัน
น้องกินเต็มเพิ่นว่าพอแต่มาควักมือ เอิ้นปลามาเบิ่งปาดนี่ค่ะใหญ่แล้วเนาะค่ะเนาะ โอ้หักไหมเนี่ย หักไหมเนี่ย โอ
โอ้้ย
โอ้โห นู่นค่ะนู่นค่ะ
กินมันเนี่ย
ดกแห้งเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ
โอ้ ย
โอ้ยดกโผดกโผเนาะค่ะเนาะต้นนี้เนาะค่ะเนาะ
โอ้ยอันลูกใหญ่ๆก็ยิ่งใหญ่
ตกทั่วต้นเลย
ถ้าใครใส่เสื้อสีเขียวมายืนเนี่ยมองไม่เห็นแล้วนะ
โอ้โห โอ้โหโอ้โหนี่ค่ะ
อุ้ยดูพรุ่งนี้ดูพรุ่งนี้ ดูพรุ่งนี้
นี่ค่ะบึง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 เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ
โอ้ย
นี่ค่ะ
พรุ่งนี้ใหญ่ใหญ่
ไหน โอ้นี่อันนี้สิกินได้เนาะของกินเต็มเนาะ
อันนี้
นี่จ้ะนี่จ้ะไหนไหนไหนยกขึ้นเบิ้งล่ะ
นี่
โอ้จะได้กินแล้ว
อันนู้นอันนู้น
อันนู้นก็ใหญ่เนาะค่ะเนาะโน่นโน่น
แล้ว
เพิ่นมีหลายรุ่นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เป็นมะกอกน้ำของเฮาเนาะค่ะเนาะโอ้ยตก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 
อย่าไปทำอะไร
โอ้ยเอาน้ำจิ้มมาบ่นี่ เดี๋ยวผู้ชมเอ้ยมานั่งเฝ้าไต่ต้น
ป้าจิ๊บอยู่กับป้าตั้นไงน้ำจิ้
เหรอ เหรอ
มป่า
โอ้โหเขากลับบ้านแล้วนี่ค่ะ ว่าจะไปกินปลาเผาเนาะค่ะเนาะ บ่ได้กินสับ ไปกินบานดีกว่านี่ค่ะน้องกินเต็มมาเห็น ต้นมะกอกน้ำละเอิญปลามาดูเนาะค่ะเนาะปลาก็มาเบิ่งเลยล่ะจ้ะแต่ว่าปลาเบิ่งแต่เพิ่นหน่วยหน่อยๆปลาไปเลยเขามาเลาะเบิ่ง อีกเนาะค่ะเนาะก็มาก็เห็นก็ตื่นเต้นแล้วเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าลูกเพิ่นใหญ่เร็วเนาะค่ะเนาะ
มะกอกใจ
เนาะน้องกินเต็มเนาะ
ใช่
ลูกเพิ่นก็ใหญ่เร็วเร็วเนาะค่ะเนาะปลามาหันหน่วยส้มนี่โปมือเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ใหญ่เร็วขนาดเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ
ตื่นเต้นอย่างแรง
ตื่นเต้นมากนะคะดกแห้งเนาะค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยนะคะ ผุดเป็นปุ่มเป็นพวงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ จึงได้จะถูดกแห้งค่ะต้นนี้ง่าสิฮักว่าน้องกินเต็มว่ะ
หักแน่นอนอ่ะ
เนาะ
หักเต็มน้ำจิ้มไว้20 กระป๋อง
<laughs> นุ่นๆค่ะ ทั่วต้นเลยเนาะค่ะเนาะบ่ได้มีแต่ทางนี้เนาะค่ะเนาะ ไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะโอ้ยเพิ่นคือสิ
นี่บนต้นเยอะเยอะ
โหดโพใส่เนาะค่ะเนาะความดกของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะแหงไงแหงดูแบบละดู แบบว่า
ยิ่งใหญ่ยิ่งตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะคะเนาะว่าเพิ่นดกแหงเนาะค่ะเนาะ เคยเห็นแต่ในคลิปเพิ่นเนาะค่ะเนาะว่า ของเพิ่นดกเนาะค่ะเนาะ ว่าเจอของเฮาเองก็โอ้
โอ้ยดกกว่า
นี่ค่ะนี่นะสิกินได้แล้วเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะนี่ค่ะ เพิ่นเนาะกินเต็มกับ
ป้าจะไม่ดูพวงนี้บ้าง
ไหนโอ้ ดูมาแล้วเมื่อกี้นี่ค่ะนี่ค่ะ
เหรอ
น้องกินเต็มเพิ่นกัน
แต่พวงนี้น่าจะกินได้นะ
นี่ค่ะ เนี่ยกินได้แล้วเดี๋ยวต้องไปถามยายก่อน เนาะ
เจ้าของ
ยายเพิ่น
เป็นเจ้าของ
<laughs> ยายเพิ่นเฝ้าของเพิ่นอยู่ของเพิ่นของยายเนาะค่ะเนาะยายเพิ่นดูแลเนาะค่ะเนาะ
ดูแลอย่างดี
ดูแลอย่างดีเลย
ให้ปุ๋ยอย่างดี
ยายเพิ่นก็สิใส่
ปุ๋ย
ปุ๋ยใส่พุนของเพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ
ใส่ขี้งัว
นี่ค่ะคุณยายฝีมือคุณยายเบิดแล้วเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ
ไม่มีฝีมือเรา
ตัวนี้ ใส่ปุ๋ยคอก
ฝีมือเรา
ใส่ปุ๋ยคอกแล้วคุณยายก็สิใส่ฟางกบเนาะค่ะเนาะในสวนนี่คุณยายนี่ขยันจริงๆเลยนี่ค่ะ
ฝีมือเราก็คือเก็บ
นี่ค่ะที่เป็น ฟางกบนี่มีแต่ฝีมือคุณยายเนาะค่ะเด้อนี่ค่ะคุณ
รู้ไหมฝีมือเราคืออะไร
ขยันแหงคุณยายของเฮาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ฟางในนาน่ะกะปลาก็สิไปเคลียร์ไว้เนาะค่ะเนาะ คุณยายเพิ่นกะเสียขึ้นมา กบหนาดินเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะทำเป็นปุ๋ยต่อไปเนาะค่ะ กะสิทำให้นาดินเฮาบ่แห้งแม่นบ่น้องกินเต็ม
รู้ไหมว่าเรา ใช่รู้ไหมว่าเราช่วยอะไร
ช่วยอะไรจ๊ะ
ช่วยเก็บ
ช่วยเก็บ
ช่วยกินด้วย
โอ้โห น้องกินเต็ม น้องกินเต็มนี่ น้องกินเต็มมาช่วยอะไรช่วยกินช่วยเก็บปลาติโท <laughs> นี่ค่ะ โอ้ยนี่นอนเฝ้าเลยเด้ออย่าหายเด้อ
ของยาย
นอนเฝ้าเลย
ไม่ของยาย
ของยายก็นอนเฝ้าให้ยายนั่นแหละนี่ค่ะ น้องกินเต็มสิมานอนเฝ้าต้น มะกอกน้ำให้ยายเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวยายจะเอาไปขายแล้วจะแบ่งน้องกินเต็มด้วยนะ
พี่ปอยิ่งเจอกระสืออยู่
อุ้ยกระสือที่ไหนมีเนาะ
เอ้าคือตอนได้บอกกันอยู่
<laughs> พี่ปอเขาหลอกเขาตัว <laughs> พี่ปอเขาตัว เนาะ นี่ค่ะ เห็นแล้วกะ อ่อนซ่อนสะอ่อนเจ้าค่ะเนาะนี่ค่ะ กองน้ำของเฮาเนาะค่ะเนาะ ทำอะไรจ๊ะ นี่ค่ะ โอ้ยน้องกินเต็ม
ทำไมจะคนได้ด้วย
อะไรจ๊ะ อะไรมะเขือ อ่ะซื้อมาแล้วไปหาเพื่อนมันไป
ลอยได้
ลอยได้ด้วยเอาไปน้องกินเต็มมีทั้งขุนนะคะเนาะอยู่คนละ หล่องนะคะเนาะอันนี้ลองกล้วยนะคะเนาะนี่ค่ะน้ำเพิ่งยังมีอยู่นะคะเนาะพอหาปล่อยน้ำเขามาแล้วก็
ทาง
ก็ซึมเขาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เขาก็ว่าเพิ่นยังเขามาได้อยู่น้ำในคลองเขาก็เลยอยากปล่อยเพิ่นเขามาเนาะค่ะเนาะ ให้ต้นไม้เขาได้ซุ่มเนาะค่ะ นี่ค่ะ
ทางนู้นปีนป่ายไม่ใช่หรอ
นี่ค่ะ เดี๋ยวมาหลอกกล้วยทางนี้เนาะค่ะเนาะ นี่กล้วยสองเครือนี่ค่ะคุณยายเพิ่นกะเดี๋ยวตัดไปเป็นทีเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเนาะ นี่ค่ะ ตัดไปกะตัดไปจะแบบนี้เนาะค่ะเนาะอยากให้เพิ่นเป็นปุ๋ยต่อไป น้องกินเต็มเราป่าแน่ นี่ค่ะ มาเบิ่งกล้วยเครือสวยๆเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ กล้วยนาของเฮาเนาะค่ะเนาะ น้องกินเต็มเห็นกล้วยหรือยัง นี่ค่ะน้องกินเต็มลวงหนาไปข้างหลังนะคะเนาะ นี่ค่ะอันนี้สีไก่แก่เนาะค่ะเนาะค่ะทับทิมสีม่วงเนาะหรือว่ากล้วยนาของเฮาเนาะค่ะเนาะ สวยๆเลยจ้า ค่ะ นี่ค่ะ ก็เพิ่งเอาไปให้ลูกค้าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เนาะค่ะเนาะค่ะ กล้วยทับทิมของเฮาเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ค่ะ เครือสวยๆนี่ค่ะนั่นก็อีกเครือนึงเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ มาให้แจดอกจ้ะนี่ค่ะสวยๆเลยค่ะ นี่ค่ะเป็นสิปีเครือที่สมบูรณ์เนาะค่ะเนาะลูกเพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ทับทิมสีม่วงของเฮาเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ค่ะ หลังจากพามา เลาะ สวนกล้วยของเฮาแล้วเนาะค่ะเนาะแล้วก็พาไปเปิง มะกอกน้ำของเฮาเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ไปเฮาก็สิพา ย่างออกกันเนาะน้องกินเต็มเนาะคำแล้วเนาะสิได้กลับบ้านไปเอาน้องงัวน้องควายเขาคอกเนาะค่ะเนาะ
อ่ะ
ค่ะ โอ้โหได้ยังนั่น
ใบตองห่อ
ใบตองได้ให้น้องกินเต็มเพิ่นไปเก็บมะเขืออยู่หน้าสวนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวป่าสิไป หดผักเนาะค่ะ เพราะว่าไก่คำแล้วไก่ให้ลุงบัดเพิ่นเอาน้องงัวน้องควายเขาคอก
ใช่
ป่าก็ สิได้ หดสวนก่อนคำเนาะค่ะเนาะแล้วจะได้เข้าบ้านเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ค่ะ
ข้ามข้าม
ดงกล้วยทับทิมของเฮาเนาะค่ะเนาะ
ไปกัน
สวยงามเนาะค่ะเนาะเพราะว่าตอนนี้ สวยงามเพราะว่าหยังเนาะค่ะเนาะเพราะว่าตอนนี้น้ำเพิ่นยังบ่ขาดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเฮาสิได้ผ่านแรงไปได้แบบใดกะเดี๋ยวเฮามารอลุ้นเนาะค่ะเนาะ ค่ะกะคันแรงแน่เพิ่นกะ กล้วยเพิ่นกะ จังว่าเนาะค่ะเนาะเพิ่นกะเป็นกล้วยที่เพิ่นขาดน้ำบ่ได้เนาะค่ะเนาะค่ะเพิ่นก็สิบ่ค่อย ค่ะ
หายไป
สด ชื่นสดใสเนาะค่ะเนาะกล้วยทับทิมเนาะค่ะ มันเป็นกล้วยที่มักน้ำเนาะค่ะ เฮาก็ต้องการน้ำหดเพิ่นทำบ่ฮู้ว่าแล้งนี่สิ เป็นจังไดแน่เนาะค่ะ ขอให้อย่าแล้งแห้งเนาะน้องกินเต็มเนาะ ค่ะให้เฮาได้ผ่านแล้งไปด้วยกันเนาะน้องกินเต็มเนาะ นี่ค่ะกล้วยเป็นกล้วยที่ทนแห้งเนาะน้องกินเต็ม กล้วยอันทับทิมของเฮาเป็นกล้วยที่ทนแห้งทนแรงทนน้ำเนาะค่ะเนาะค่ะน้ำท่วมเพิ่นก็ผ่านมาได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ทุกปีทุกปีเฮาต้องหน้าน้ำเฮาก็ต้องผ่านน้ำมาค่ะเนาะผ่านพาเพิ่น ผ่านน้ำมาเนาะค่ะเนาะกะ หน้าแล้งเขาต้องผ่านแล้งไปให้ได้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะน้องกินเต็ม มาจบคลิปก่อนเนาะแล้วเฮาสิได้ไป เฮ็ดอย่างอื่นกันเนาะจ้ะเนาะ มาจบคลิปในเร็ว นี่ค่ะ จบคลิป
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพุทธเกษตรของ Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆต่อไป
ค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า
สวัสดีค่ะ